วันนี้นะครับ ผมนายพนมกรเดื่อคำเลขที่ หก ชั้นม หกทับสามนะครับ จะมาพูดข้อดีและข้อเสียของ เอ่อโรงเรียนบางละมุงนะครับ สิ่งที่ผมประทับใจนะครับก็คือ สิ่งที่ผมประทับใจก็คือ เอ่อการ โดมโดมหนึ่งนะครับ โดมหนึ่งเพราะว่า โอ้ย ที่ชอบโดมหนึ่งชอบโดมหนึ่งเพราะว่าเอ่อเป็นที่ที่ให้เด็กร่วมกิจกรรมนะครับ ออกกำลังกายแล้วก็ เป็นที่บางทีอาจจะพักผ่อนได้เพราะว่ามันจะร่มเพราะที่โรงเรียนบางละมุงหาที่ร่มได้น้อยมากนะครับ แล้วส่วนที่ผมแบบอยากให้ปรับปรุงเลยคือเรื่องสแตนนะครับ เพราะว่าสแตนเนี่ยใช้งบประมาณเยอะมากแล้วเวลาเด็กนักเรียนจัดกิจกรรมนะครับ กีฬาสีนะครับ ใช้ใช้ใช้งบประมาณเยอะมากเพราะว่าสแตนมีความใหญ่และกว้างขึ้นจะทำเล็กๆก็คงไม่ได้ เพราะว่าเอ่อสีอื่นก็จะแข่งแข่งกันเพื่อทำให้แบบโอ้อลังการนะครับ เราก็ต้องใช้งบเยอะมากเพราะเด็กที่ใช้ขึ้นสแตนก็ต้องเยอะขึ้น แล้วก็อุปกรณ์ก็เยอะขึ้นนะครับเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช้เหตุนะครับ ผมขอฝากไว้นะครับ เรื่องนี้นะครับ ขอบคุณครับ